โอ้โหโดนแล้ว
เอา
เอาครับโดนครับโดนแล้วครับ โอ้โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับ สวัสดีครับ
ตกได้ไหมครับ
ทุกคนฮะ
ตกได้ไหมครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อมันปลาแล้วมันยังไม่ได้เลย
มาเพิ่งมาเหรอครับ
เพิ่งมา ลองดูอันนี้แต่ไม่รู้
ตรงนั้นมันจะมีปลาช่อนนะครับ
ตรงไหน
ตรงนั้นนะครับตรงสะพานมีที่ตกอยู่ครับ
มีสะพานด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ เฮ้ยตกปลากด น้ำตกปลากด ลองดู เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับ มาถึงก็เจิมเลยครับ ว่าเราตัดตามตันหนึ่งตันน้ำตันหนึ่ง
ใช้เหยื่ออะไรตกอะครับ
ใช้เหยื่อหมัก เหยื่อหมักเหม็นตกปลากด
โอ้โห
เฮ้ย
ผมทำงานได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอแล้ว น้ำมันนี่แต่น้ำเยอะไม่ดี
มันพาในแบบนี้
มาลองดูครับมาตัวที่สอง หาตัวที่สองครับได้แล้วครับตัวแรก ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมกิจฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาตกปลากด คลองส่งน้ำ อ่างเก็บน้ำมาประชันครับ
อันนี้คืออะไร
ถ่ายวิดีโอ ลง YouTube
เอาน้ำมีช่องเหรอครับ
นี่
เฮ้ยจริงเหรอเดี๋ยวขอเปิดดูเดี๋ยวไปเปิดดูช่องอะไรครับ
กิจฟิชชิ่ง
กิดฟิชชิ่ง
กิจ
กิดฟิชชิ่ง
ภาษาไทยอ่ะ เรามาดู ใหญ่ไปดิม เนี่ยใช้ตัวเล็กเดี๋ยวดูปากดูตัวเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง
นี่เดี๋ยวใส่โลมากิน
ให้โรยเหรอ โคตรฟุกอ่ะ <laughs> บอกคำเดียวโคตรฟุกอ่ะ ถ้าไซโลกินอ่ะ อยู่นี่ไง แล้วเคยตกไหม ได้ไหม ปลาอะไร
ช่อน
ปลาช่อน
4 นิ้วอะครับ
โอ้ ต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้ว
วัดแล้วครับวัดแล้ว
ยัง รออีกทีนึง โอ้ไม่อยู่ ว้าด
ไม่เอาหรอกไม่เอา ใกล้เกิน ใกล้เกิน
ก็มากินอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใกล้เกินไม่เอาหรอก
เฮ้ยบ้าเหรอ โอ้โหโอ้โหหลุดอีกครับ โอ้ดูดิมันกดเบ็ดกินนะเห็นไหม โอ้ดูดิมันกดเบ็ดกินนะเห็นไหม
ลมเลยครับ
อย่าหลุดอย่างนี้ดิหลุดบ่อยๆอย่างนี้ไม่เอานะ เออ ดิม ขี่รถไปซื้อเลือดดีกว่าปะ
ที่ไหน
เลือดกับโครงไก่ที่ตลาด
เลือดอย่างเดียว
เลือดกับโครงไก่อ่ะ
โครงมันนะ
เออเอาแต่โครงอ่ะ
ไปนะพี่
เลือดหมูเลือดวัวก็ได้ มาห้อยไว้งั้นเนี่ยห้อยตรงข้างหน้าเนี่ย
เยอะไหม
นะลองเดินแล้วฝั่งนี้ไปครับ ไปได้นะครับ ฝั่งนี้แล้วจะไปเห็นที่แบบมอครับ
ไอ้ตรงข้างล่างน่ะเหรอ
ตกได้ใช่ครับ มันมีพวกปลานั่นนะครับ ปลากดก็มีนะครับ
ไปมาแล้วเมื่อกี้ไปมาแล้ว
ได้ไหมครับไม่ได้
ตรงนั้นที่เป็นน้ำล้นตรงนั้นน่ะนะ
ใช่ครับ
ไม่กินตรงนั้นไม่กินเลย ตรงนี้น่าจะกินดีกว่า
มันมีพวกปลาฉลาดเยอะ
ใช่ตรงนั้นน่ะตลาดขึ้นเยอะเต็มหมด
ผมติดตามช่องน้านะครับ
โอเค
น้าไปตกที่ทะเลด้วยเหรอครับ
ตกทะเลกับน้ำจืด ลองเข้าไปดูสนุกสนุก
ตอบแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
ยัง น้ำมันดึง กินมันดึงแรงนี่แล้วดึง นี่เลย ลองดูใหม่ครับลองดูใหม่ ปลาต่อปลาต่อ โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
ได้
โอ้ยมาแล้วครับโอ้ตัวสวยนะครับตัวนี้ตัวสวย
ปลาบึกเหรอครับ
ไม่ใช่ปลากด
ปลากด ปลา
นะครับตัวที่สองครับ
อ๋อใหญ่ ไม่ไหน ไม่ไหน ไม่ไหนไม่ไหน ไม่ เรื่องนี้ต้องความถูกใจ
ลองดูไหมครับ
ก็เทลงไปก่อนแล้วทีแรก
เทมันก็เหมือนเดิมเลยเทไปไกล
ปลาจอดนั่น
เห็นอยู่
เอา
ทีดิทีดิ อีกทีนึง โอ้โหโดนแล้ว ปิดแล้วครับเข้าแล้วครับ โอ้โห
ไปสวยครับไปสวย
มาแล้วครับตัวที่สามครับ ได้ผลไหมเล่านะ
อืม
ได้ผลไม่เล่าได้ผลไม่เล่า
เอาอันนี้หายเลยว่ะ
นี่ครับตัวที่สามมาแล้ว
มันจะมาตั้งเหยื่อเลย
เออ
แบบระแวงอ่ะ
มาแล้วเอา ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอา
อุ๊ยโอ้ยครับโดนครับโดนแล้วครับเฮ้ย อุ้ยอุ้ยดีแรงด้วยดีแรงด้วยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยโอเค มาครับตัวที่สี่ครับโอ้โห มันครับมันครับอันนี้มันครับ ไปไปครับ โตแล้วโอ้ยไม่อยู่อีกครับ แม่หมดเลยครับ เยี่ยมหมด <laughs> จะเรียกอะไรอ่ะ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าเทือนแรง เดี๋ยวมันตรงนี้มันจะตื่น
โอ้มาลึก
นะครับ FC นั่งดูครับนั่งชม FC นั่งชมอยู่ เมื่อกี้เขาบอกเข้าไปกดติดตามให้แล้วครับ บอกว่าช่อนเยอะนะพี่ ข้างในนู้นน่ะช่อนปลานิล มี แต่พอดีเรามาตกปลากดนะมันไปตกช่อน ไม่ได้คันพีปลอมมา โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโอ้ยตัวที่5ครับ ครับตัวสวยครับตัวสวยครับ เห็นไหมครับ เอ้ยไม่กล้าจับครับ ปลดง่ายครับถ้ามีตัวคล้องเนี่ย พันเหยื่อก็พันง่ายครับ ไม่ยากครับนี่เลย จับเลย พัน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 ครับ ปึ๊บแล้วก็ ถอยหลังกลับปั๊บเสร็จแล้ว นะครับ ผมจะใช้ ผมใช้ แค่เลือดครับให้หยดทีละหยดทีละหยดครับ ให้ไหลตามน้ำให้มีกลิ่นนี่ครับ ให้มีกลิ่นคาว คาวเลือดครับ โอ้อยู่ครับอยู่แล้ว โอ้ โอ้โห ตัวแรงครับตัวแรงครับโอ้ยตัวใหญ่เลยครับ ทีม อาจารย์หลับแล้วครับโอ้ยตัวสวยครับตัวสวย ไปแล้วครับนี่ ไม่กล้าจับครับกลัวมันทิ่มเอา เราปลดง่ายอยู่แล้ว ปลดเวลาปลดก็ไม่ยากครับเนี่ยครับ เขย่าเท่านั้นเองครับล่วงแล้ว นี่ตัวที่6ครับ ใช่ไหมใช่น่าจะใช่ โอเคครับวันนี้ แต่ต้มยำแน่ครับวันนี้ ไม่ใช่เลยไม่ใช่ต้มยำ แกงส้มแกงส้มใส่ไม้ดองครับ ไม่ได้ชิ้นใหญ่ครับชิ้นเล็กๆครับพอดีคำเลยครับ ไปที่เดิมครับ เหยื่อหมดถุงครับ นิ่งไปแล้วครับ <laughs> มันต้องมีตัวล่อจริงๆนะครับ ไอ้พวกนี้เหมือนคล้ายๆฉลามน้ำจืดเลยครับ ได้กินข้าวเลือดไม่ได้เลยวิ่งเข้าใส่ทันที แน่นอนจริงๆครับ นั่งตกตั้งนานไม่กินครับ ตอนที่ว่าไปซื้อเลือดมาปุ๊บ เลือดหย่อนปุ๊บกินเลยมุมมับมุมมับเลยครับแล้วก็เงียบไปเลยครับเนี่ยอยากได้ตัวก็ต้องลงทุนครับ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้มันนะครับ ไปดูต่อครับ เข้าสู่น้ำครับ
มึงตายแล้วเด้อเฮ้ยมึงตายแล้วเด้อมึงปักมือกูเด้อ
นี่ครับปลารวมครับ6ตัวเดี๋ยวให้ ลูกไปกินบ้างครับ นี่ตัวสวยๆครับ แหมมีขวดกระทิงแดงเทียบไหม ลองดิ ไม่เล็กนะครับเนี่ย ก็พอดีแกงครับ แกงใส่หน่อไม้ดองครับ นี่ครับเป็นไงดูครับดูขวดกระทิงแดงครับ ต้องมีตัวเทียบครับถึงจะมองออกครับ โอ้ได้กินเลยครับวันนี้6ตัวโอเค เอาไป เดี๋ยวทิ้งไง ไม่ชอบ ไหนดูดิดูหน้าดิ <laughs>
นอนทั้งวันน่ะ
คนตกไปแล้วตัวครับนอนทั้งวันครับ